อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ก็ท่านนายอำเภอน้ำพองครับก็กำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับคอยสอดส่องดูแลนะครับบุคคลแปลกหน้านะครับหลังจากว่ามีสุนัขแล้วก็แมวของชาวบ้านในถูกวางยาโอ้ตายไปเยอะเลยนะ
อืมค่ะก็ที่บ้านโคกกลางเลขที่หนึ่งห้าสี่หมู่ที่สิบสองบ้านโคกกลางตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนายสุภชัยลีเขาสูงนายอำเภอน้ำพองพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุวัฒน์สมจิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรน้ำพองลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังชาวบ้านได้โพสต์ลงในสื่อออนไลน์ว่าสุนัขถูกวางยาเบื่อค่ะ
นางสาวพรจิตมั่งมีครับอายุห้าสิบหกปีบอกว่าก่อนที่สุนัขตายเนี่ยก็ได้ยินเสียงรถยนต์นะครับคล้ายกับการขับตระเวนเข้าออกนะฮะต่อมาก็ในช่วงเช้าพบว่ามีสุนัขตาตายไปหนึ่งตัวแมวอีกสองตัวตรวจสอบรอบๆหมู่บ้านก็มีสุนัขและก็แมวตายเพิ่มอีกห้าตัวรวมเป็นหกตัวด้วยกันนะครับนางสาวพรจิตมั่งมีผู้เสียหายก็กล่าวว่าก็ไม่รู้ว่าสุนัขจะออกไปกัดไก่เพื่อนบ้านตายนะครับจนถูกวางยาเบื่อหรือไม่หรือว่าอาจจะเป็นคนร้ายที่ต้องการวางยาเบื่อเพื่อที่จะเข้ามาลักทรัพย์ก็เป็นไปได้นะครับ
อ๋อตอนแรกน้องสาวเขาบอกว่าหมาตาย ค่ะก็รู้เรื่องตอนเช้า หมาตายที่บ้าน หลังนั้น อยู่ข้างห้องน้ำ ตัวเดียวค่ะสีดำ พอ พอเอาไปฝังตรงนั้นเสร็จ ใช่ไหมคะแล้วก็ ก็เลยมาเห็นอีกตัวหนึ่งด่างตัวสีขาว ตายค่ะในบ้านตรงที่ไฟไหม้อะค่ะ อ้วกออกมาแล้วก็กัดลิ้นกัดลิ้นตัวเองอะค่ะ ก็คงจะแบบเจ็บปวดอะ ก็เลยไม่รู้
ทางด้านนายสุภชัยลีเขาสูงนายอำเภอน้ำพองได้เข้าตรวจสอบพร้อมบอกว่าจะต้องสอบสวนหาสาเหตุว่ามาจากเรื่องไหนซึ่งได้กำชับให้ผู้ใหญ่บ้านได้ตรวจสอบดูแลความปลอดภัยภายในหมู่บ้านด้วยโดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่เดินทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะ
ยาเบื่อแมว
ต้องต้องต้องให้เขานั่นมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมต้องไปไล่ดูว่าคุณซื้อที่ไหน ใช่ไหมมันซื้อได้ที่ไหน
อยู่ห้องบน
ต้องต้องต้องให้เขาผ่าดูก่อน ผ่าดูว่า
เขาต้องรู้ว่าน่องไก่เอย
เออ
อะไรที่หมาชอบนะ
ใช่
ยิ่งยิ่งหมา
ตรงนี้เนี่ยก็กำชับทางกำนันผู้ปกครองท้องที่ไปนะครับ ปกติเขาจะมีชุดเวรยามเขาอยู่นะครับ ให้ตรวจตาในซอยที่ ที่เปลี่ยวแล้วก็คนแปลกหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ ก็จะมีเวรยามอยู่ตลอดเวลาที่จะคอยดูแลกัน แล้วก็ข้อสำคัญก็คือต้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้แจ้งเหตุนะครับ กรณีที่มีคนแปลกหน้าหรือว่าผู้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีมานะครับก็แจ้งกับผู้นำก็แจ้งไปที่ ที่โรงพักที่อำเภอต่อครับ
ขอบคุณครับท่าน
นี่ก็เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ต้องดูอีกทีหนึ่งค่ะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะว่าไม่ได้ตายแค่ตัวสองตัวแต่ตอนนี้เห็นไว้ทั้งหมดหกตัวทีเดียวเอ๊ะจะเป็นเรื่องของการไปกัดไก่ชาวบ้านหรือว่ามาวางยาเพื่อที่จะไม่ให้มีสุนัขแล้วเขาจะเข้ามาลักทรัพย์ไหม
อืม คือ คือมีทั้งสุนัขและก็แมวเนี่ยตายไปด้วย